สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มติดตามโปรไฟล์ Facebook กันนะคะก็นื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บซต์ Google พิมพ์คำว่า KMKTH MM หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลย ในตัวลิงก์ของ KMKT MM h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะเป็นเว็บปัมไาย์ปั๊มผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเซสโซเชียลมีเดียเลยนะคะเปิดกันไปด้านในได้เลยค่ะมาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMKT MM h แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกฝันใช้บริการกันไปดูนะคะในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะเพ,พิ่มผู้ติดตามเพ,พิ่มคนดูไลฟ์สดเพ,พิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอีกหลากหลายบริการเลยนะคะในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ f a c e b o o k YouTube, i g t i k t o k Twitter, t e l e g ลกรกมนะคะและอีกหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ไดตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะเป็นบริการอไล24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรับผ่านยืนยันรับผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ2ติ๊กสมัครกับ<ว>เข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่า,านลิงก์ g o o g l e ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนนท่านใดนะคะที่เคยเล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยะคะ่ะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมต์เพิ่มรีวิวและบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook y o u t ไอ e ีดิจิตอลทวิตเตอร์ทเล gram นะคะสามารถเลือกสารใช้บริการ ไปกันได้เลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิม่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเม,มนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะมีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะในแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น facebook นะคะกดกันไปได้เลยค่ะหมวดหมดู่บริการตรงนี้นะคะเลือกเป็นจัดโปรไฟล์นะคะก็จะเป็นตรงนี้นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะขอเลือกเป็น,น,นด้านบนสุดนะคะเป็นตัวห้า6ูนสองหกตรงนี้นะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อเพื่อสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้ค่ะเป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์นะคะความเร็วและการรับประกรันก็จะอยู่กันหน้านี้กันเลยค่ะลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันไปได้เลยนะคะจากโพสที่จะใช้บริการ ตัวนี้ต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะกันยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะยอดเดิมอยู่ที่สองพัน้าร้อยนะคะคัดลอกลิงก์แล้วนำมาวางกันได้เลยค่ะจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งิบนะคะใส่ไปสักหนึ่งรอยนะคะในราคา9าบาทกดส่งกันไปได้เลยค่ะระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันเลยนะคะด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของผเพื่อนเองเพื่อนๆนนใดนะคะที่มีปัญหาเํิเงินไม่เข้าอยอดรายไม่ขึ้นสามารถนำเล็ออเดอร์จากด้านหน้าตรงนี้ส่งให้อดินกันได้ตลอด24ชั่วโมงกันเลยค่ะสถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้ บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR code โค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน q ิวโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะลอดเงินจะเข้าทันทีเลยะคะ่ะในส่วนของการเอิ้กัเงินตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปตโตกันนะคะตัวคริปตโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็ะจะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูวันนี้ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอ่างเปากันนะคะตัวอ่างเป่าเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกตตัวสร้างสองอ่าเปาของทูมันดิวเลตนะคะตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในน้าตัวคริปโตตรงนี้สําหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเวไซาตวนิ้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซ็นตกันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวชื่อเหลือกันนะคะตัวเชื่เหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าย้อนไหลไม่ขึ้นนะคะก็ามาขอความชื่อเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนักเร์มาวางกระถุงได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกัดไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนเขาจะอยู่หน้าน,นี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของพ c และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะเรืองรองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะสามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะยอดติดตามโปรไฟล์ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะขึ้นไวมากๆเลยเพื่อนๆท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าในเว็บไซต์ด้วยผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไ,ได้เลยค่ะเว็บไซต์แค่มีคิเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองไปเลือกดูรายละเอียดด้านในกันก่อนได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ